ดีครับ
สวัสดีเจ้า
วันนี้คุณเครือไทยเดินทางมาจากตี้ไหนครับ
มาจากเชียงของ
เชียงของแหละ เจ้า อันนี้เฮาเกยมาเยียะไปครั้งเมื่อ 2 ปี๋ตี้แล้วเนาะ
เจ้า
2 ปี๋ตี้แล้วนี่มาเยียะหยังไปครับ
มาเยียะกดตี้หลังกับคอ
กดหลังคอ
แขน
หลังตวยแหละ เจ้า ตัดหลังนี่เนาะ หลัง แล้วร้าวลงขาก่อ
ร้าวลงขา
ร้าวลงขาเนาะ
ขานี่กดเตื้อเดียวหายตั้งแต่
<laughs> กะ เจ้า กะ เออ ต๋อนนั้นก็คือมีปวดหลังร้าวลงขาเนาะ เจ้า แล้วก็ปวดสะบัก ปวดคอบ่าไหล่ขึ้นหัวเนาะ
เจ้า
ขึ้นคอขึ้นหัวเนาะ แล้วหลังจากเฮาเยียะไปปี๋ตี้แล้วนี่ก็อยู่มาได้ปี๋กว่ากะ
เจ้า
ปี๋กว่า
มาเจ็บ ก่ำลังมาเจ็บ
ก่ำลังมาเจ็บแหละ เออ แล้วเจ็บนี่มาเจ็บตั๊ดไหนครับต๋อนนี้
เจ็บตี้คอนี่
ตี้คอ
กับลงบ่า
คอลงบ่าแหละ คอลงบ่าแล้วก็สะบักเนาะ
เจ้า
แต่หลังอะยังนี่บ่มีแล้วเนาะ หายไปเลยแหละ ตี้ร้าวลงขาหยังก็บ่มีแล้วเนาะ
บ่มี
เออ โจคดีขนาด อันนี้เฮาฮู้หรือยังว่าไปเยียะหยังมา มันเถิงเจ็บ
นอนผิดท่า
นอนผิดท่าเนาะ เฮานอนตะแคงแล้วเฮาบ่มีหมอนข้างเนาะ
เจ้า
ก็แล้วมันก็ยาวทั้งคืนนี่แหละ
เจ้า เออ หรือมันก็ถ้าจะไปกรีดยางด้วยเนาะ
อ๋อ กะ เออ
กรีดยางใจ๊แขน
อ๋อ ใจ๊แขนนัก เออ เจ้า เป๋นไปได้ครับ แล้วถ้าเฮาทำงานเนี่ย เฮาก็ต้องบริหารยืดเหยียดด้วยเนาะ
เจ้า
เออ วิธีบริหารยืดเหยียดก็คือหื้อมันขยับเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเนี่ยครับ แต่บ่ต้องไปลงน้ำหนักมันนะ บ่ต้องไปใจ๊แฮง หื้อมันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวบ่อยๆ มันจะยืดเนาะ
เจ้า
เออ อ่ะ อันเดียว วันนี้ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
70 เปอร์เซ็นต์
70 ก่อนมานี่ไปฉีดยามาแล้วมันก็
ฉีดยาคลินิกมาแล้ว กิ๋นยาไป
บ่หายละ อันนี้คือเป๋นมากี่เดือนแล้วก็ เป๋นมา
เป๋นได้เป๋น 2-3 อาทิตย์แล้ว
2-3 อาทิตย์ละ เออ โอเค ฉีดยาบ่หายเนาะ
เจ้า
ต๋อนนี้ก็เบาขึ้น 70 เปอร์เซ็นต์
เจ้า
ตี้เจ็บก็คือสะบักและขึ้นคอเนาะ หันบ่ได้ละ
ตี้หันได้เดียว
<laughs> ต๋อนแรกหันบ่ได้แล้วล่ะต๋อนแรกหันจะได้
เจ้า หันได้บ่นัก
เป๋นหุ่นยนต์ไง <laughs> แต่ต๋อนนี้ได้ แล้วก็ฮู้สึกคล่องขึ้นแล้วเนาะ
เจ้า
ครับ อันเดียวก็ไปบริหารต่อ ไปกดจุดกดเจ็บต่อเนาะ
เจ้า
แล้วมาเก็บอาก๋านข้างเนาะ
เจ้า
ปอใจ๋ก๋านฮักษาก่อครับ
ปอใจ๋
เนาะ สู้ต่อ เจ็บก่อ เนี่ย ต๋อนเนี้ยเจ็บก่อ
เจ็บก็เจ็บ ดีใจ๋ก็ดีใจ๋
<laughs>
ต๋อนมันถูกเส้นน่ะดีใจ๋
ดีใจ๋คือมันโดนล่ะมันโดนเส้น
เจ้า
แต่ก๋วยเตี๋ยวเฮาไปเยียะมันบ่เถิงล่ะ
บ่เถิง
ตี้เฮาไปนวด
เอาหมอนวด มานวดบ้าง
มันบ่เถิงเนาะ
เจ้า
เออ อันเดียวก็หายแล้วครับ เนาะ สู้ๆ
เจ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า